สวัสดีค่ะวันนี้ก็กลับมาพบกับหวาน Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะPaPha ก็จะพาไปตะลอนค่ะวันนี้นะคะ เราจะไปเที่ยวกันที่เชียงใหม่ค่ะ3วัน2คืนนะคะ ซึ่งเราก็ได้นั่งรถ A1 นะคะ ไปลงที่ดอนเมืองเพื่อจะไปต่อเครื่องบินไปที่เชียงใหม่กันค่ะทุกคน
ไม่แพนไปหาเพื่อนเลยได้ปะถ่ายกูคนเดียวมันเลย
แพนไปหาเพื่อน
แพนอะไร
ซูมเข้ามาใกล้ๆด้วยมองไม่เห็นหน้ากู เฮ้ยบังหน้า
เจอกันเชียงใหม่นะคะ
เจอกันจ้า
เราก็นั่งกับสายการบินชื่อดังชื่อหนึ่งนะคะ แต่เราขอไม่เอ่ยถึงเพราะว่าไม่ได้สปอนเซอร์ก็บริการดีได้น้ำ1ขวดด้วยนะคะทุกคนก็1ชั่วโมงก็ถึงเชียงใหม่เลยนะทุกคนบริการดีมาก แล้วก็พอมาถึงที่เชียงใหม่นะคะ เราก็ได้มีการนั่งรถแดงนะคะ ไปลงที่กาดสวนแก้วก็ราคา40 บาทเหมือนเราจะโดนโกงก็ด้วยนะทุกคนก็คือแบบโง่ นั่นแหละทุกคนก็เพื่อไปเช่ามอไซค์กันค่ะ
วิถี biker อะไรอย่างนี้
เราก็ไปทำเรื่องเช่ากับมอไซค์อยู่ร้านหนึ่งนะคะ เราจำร้านไม่ได้ ราคาคันละ150 บาทนะคะต่อวัน
ฮะ แต่ข้างหลังคือแบบพันไหลแล้วไปไหนวะเอ้าหาย
หลังจากที่เราเจอเพื่อนๆนะคะ เราก็ขี่มอเตอร์ไซค์กันขึ้นเขากันต่อค่ะ ซึ่งเขาก็มีความคดเคี้ยวเลี้ยวอะไรร้อยแปดนะคะ ทุกคนก็มีความอันตรายนิดนึงนะคะ ทุกคนก็มีรถสวนบ้างอะไรบ้างนะทุกคนก็ขับขี่กันก็ระมัดระวังด้วยนะคะ
นั่งพักก่อนนะ เอออุ้ยแต่ข้างในบ้านมันร้อน
งานเฮ้ยกินหมูกระทะตรงนี้เหรอ
จะกินตรงไหนอะ
ในห้องมั้ง
กวนตี
หัวคือฟูมากดูผมกูเพิ่งทำมาเมื่อวานเนี่ยโอ้
ดีอะสวยเนาะ
มีความสุขอะไรสัตว์
สวยจริง
ปลดปล่อย ไม่ได้คนเยอะ
ไม่อะ เนี่ยแต่ขึ้นยากเหมือนกันนะ
ตรงนี้สวย นี่ไงถ่ายตรงนี้ก็ได้ถ้าเขา
เราพักกันที่ม่อนซานโฮมสเตย์ค่ะ ซึ่งจำราคาไม่ได้ขออภัยด้วยนะคะ ก็ ในห้องนะคะก็จะมีทีวีจอแบนหนึ่งนะคะ แล้วก็ชั้นตามรูปนี้แล้วก็ เตียง king size 1กับโซฟา1มันก็สามารถนอนกันได้4คนจริงๆแล้วแหละแต่มิ้นเสียสละไปนอนโซฟานะคะ จริงๆโซฟามันสบายกว่านั่นเองนะทุกคน ในเรื่องของอาหารเช้านะคะ ก็จะมีข้าวต้ม สามารถตักเองได้แล้วก็ไข่ต้ม แล้วก็น้ำกาแฟโอวัลตินก็สามารถชงกินกันเองได้เลยทุกคนแล้วแบบบรรยากาศมันสวยมากๆทุกคนยามเช้าทุกคนแล้วแบบ หน้าห้องพักเรามันสามารถเห็นพระอาทิตย์ได้เลยทุกคนคือไอโบมันปลุกมาตั้งแต่เช้าอะทุกคนก็มานั่งดูพระอาทิตย์ขึ้นกันนะทุกคน คือมันสวยจริงๆทุกคนหน้าห้องเราสามารถแบบถ่ายภาพอะไรเก็บบรรยากาศได้เลยนะทุกคนคือห้องที่เราพักก็คือมันดีมากจริงๆ ที่เที่ยวใกล้ที่พักเรานะคะ ก็คือม่อนแจ่มนั่นเองทุกคนแล้วก็แว้นไปนะคะที่ม่อนแจ่ม
มีสวนแต่10 บาทเลยไม่เข้า
บรรยากาศที่ม่อนแจ่มก็คือดีมากทุกคนเราไปกันตอนเย็นนะทุกคนหลังจากไปเอาของไปเก็บเนาะ ก็ไม่ได้เสียค่าเข้านะคะ แต่มันจะมีส่วนที่เสียค่าเข้าก็คือสวนเนาะทุกคนเหมือนเขาให้เข้าไปเก็บดอกไม้ได้มั้งเรื่องนี้ก็คือหน้าสวนนะทุกคนก็ยืนถ่ายรูปอย่างเดียวเนาะราคา70 บาททุกคนคือเรางกไงเราไม่เข้า ก็แต่จริงๆแล้ววิวทุกที่ของบนที่ม่อนแจ่มเนาะมันก็คือสวยทุกที่เราสามารถเดินได้รอบๆไปหาวิวถ่ายรูปได้สบายเลยทุกคน คือมันสวยทุกที่เราสามารถถ่ายรูปได้ทุกที่นะทุกคน มากับแก๊งเพื่อนคือดีมากไปนะคะวันที่2ค่ะเราก็ย้ายที่พักกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะย้ายเราขอแวะเที่ยวกันที่น้ำตกแม่สาก่อนแกคือมันสวยมาก10ชั้นจุกๆไปเลย ก็คือ เดินนะคะ เดินอย่างเดียวค่ะทุกคน ก็คือมีความสวยมากอันนี้ก็คือชั้นที่10ค่ะทุกคน
ที่ตอนกูที่กตอนกูไม่ถ่ายไม่มีคนลงพอตอนกูถ่ายมีคนลง
ตามนั้นค่ะทุกคนมีคนลงไปเล่นน้ำเนาะเราก็เลยได้แค่ถ่ายรูปที่ชั้น10นิดๆหน่อยๆแล้วก็ย้ายกันไปอยู่ที่ชั้น8นะคะ ซึ่งชั้น8ก็มีความสวยเหมือนกันสวยพอๆกันเลย แต่ว่าตรงนี้ก็คือเราข้ามเข้าไปในโขดหินนะคะ ซึ่งก็แอบอันตรายนะคะ เราไม่ขอไม่แนะนำให้ใครทำตามแล้วกันเนาะ ก็ถ้าใครจะทำก็ทำได้แต่ก็ระมัดระวังนะแล้วก็คือลุยน้ำไปเลยนะทุกคนแล้วก็ปีนก้อนหินขึ้นปีนป่ายไปนะทุกคนก็คือมันคุ้มกับที่เราปีนไปจริงๆนะทุกคนเพราะว่าวิวใกล้ๆมันสวยมาก
ไอเมส
โอ้ย
ไอโบ
บ้านหลังที่2ที่เราไปพักนะคะ
คือ
ก็คือบ้านพานเกาะค่ะเราชอบบ้านหลังนี้มากก็คือข้างๆรอบๆบ้านนะคะ ก็จะมีคูน้ำน้ำไหล แล้วก็มีชิงช้าข้างๆบ้านเราด้วยแกก็คือ ระวังยุงอย่างเดียวนะคะตอนกลางคืน แต่ว่าวิวรอบๆบ้านก็คือดีหมดทุกคนดีจริงๆ อันนี้คือชอบจริงๆ signature ที่ชอบที่สุดก็คือห้องอาบน้ำนะทุกคนเป็น outdoor แกมันดีมากจริงๆทุกคน ห้องน้ำก็คืออยู่ข้างๆในตัวพักห้องพักของเราเองเลยนะทุกคนเป็นของห้องใครห้องมันเนาะแล้วก็ บ้านก็จะเป็น2ชั้น ชั้น1มีตู้เย็นกับเตียงแล้วก็ชั้น2ก็มีเตียงนะทุกคน แต่ถ้าใครนอนไม่อยากนอนเบียดกับเพื่อนก็สามารถมานอนเปหน้าห้องพักได้นะคะอาหารเช้านะคะเขาก็ให้เป็นสลัดนะคะไส้กรอกไข่ดาว แล้วก็ขนมปังเนาะแล้วก็น้ำกาแฟโอวัลติน
โอ้ยมืดอะ อยู่บนรถแดงเปิดเพลง กำลังขึ้นดอยสุเทพ
และสถานที่สุดท้ายที่เราไปแวะนะคะ
ไม่ไหวแล้วเจ้า
ก็คือพระธาตุดอยสุเทพนะคะ ขอไปไหว้ก่อนกลับกันสักหน่อยเจ้า แล้วก็ขึ้นกระเช้านะคะ ราคา 20 บาทนะคะ ทุกคน บรรยากาศรอบๆพระธาตุดอยสุเทพก็คือดีงามมากๆ สวยมาก ชาวต่างชาติก็คือเริ่มน้อยแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีนักท่องเที่ยวอยู่บางส่วนเนาะ คนจีนช่วงนั้นก็ยังพอเหลือหลงเหลืออยู่ เพราะว่าช่วงนั้นสถานการณ์โควิดเริ่มเข้ามาแล้วค่ะ ตอนนั้นยังเป็นโคโรนาอยู่หนักๆ คนตายที่เชียงใหม่ก็คือมีนะคะ แต่พวกเราก็คือจะเที่ยวนะคะทุกคน ก็คือไปเที่ยวแล้วไงทุกคน ก็รอดกลับมาได้นะคะ จากเชียงใหม่ก็คือดีใจมาก <laughs> กลับมาที่พระธาตุดอยสุเทพเนาะ บรรยากาศรอบๆก็คือดีงามมากๆทุกคน คือวิวสวยมาก สามารถไปถ่ายรูปเล่นกันได้ตามสบายเลยนะคะ ก็จบนะคะสำหรับคลิปเที่ยวเชียงใหม่3วัน2คืนนะคะ ก็คืออาจจะน้อย เพราะว่าตอนนั้นเราแค่ถ่ายลง story กันเฉยๆ ก็ไม่คิดว่าจะทำคลิปลง YouTube กันอะไรอย่างนี้ แต่คือมีความคิดถึงนิดนึงก็เลยมาทำกันเล่นๆเนาะทุกคน ก็คือถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยมาณที่นี้เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ ก็สุดท้ายนะคะก่อนกลับเราก็แวะกันที่กาดหน้ามอนะคะ ก็คือรอเวลาขึ้นเครื่องตอน4ทุ่มนะคะ เราก็เลยแวะเดินเล่นก่อนที่จะไปขึ้นรถแดงไปที่สนามบินนะคะ ในราคา 40 บาท เราขึ้นเครื่องตอน4ทุ่มนะคะ แต่ไม่มีใครประกาศเรียกเลย เราไม่ได้ยินเลย ไม่มีเลยนะคะทุกคน ก็เลยผู้โดยสารก็คือต้องวิ่งกันสับตีนแตกนะคะ แล้วเราก็เป็น6คนสุดท้ายที่ไปถึงเครื่องนะคะ ก็เกือบไม่ได้กลับบ้านเพราะว่า Airport Link หมดตอนเที่ยงคืนไง แต่เรามาถึงเที่ยงคืนนะคะทุกคน ก็คือดีจริงๆค่ะสายการบินนั้น ขอไม่เอ่ยชื่อนะคะ กลัวบินตามสายการบินค่ะ